ใช่ค่ะพี่ก็อยู่จิตอาสาพี่ก็แต่งหน้าศพคนก็ชอบมาจองตลอดเนาะพี่บอกต้องตรงเวลากันด้วยนะถ้าตรงเวลาโอเคถ้าไม่ตรงพี่ก็แต่งไม่ได้ค่ะ
ก็คือแต่งก็คือไปแต่งที่
ใช่ครับต้องแต่งโรงพยาบาลเอามาแต่งบ้านไม่ได้ <laughs> แล้วเขาไม่ยอมกลับมาค่ะ
เออ
เดี๋ยวเขาอยู่บ้านเราเนาะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่หมายความว่าจองคิวแบบว่ามันจะมีแบบว่าเคสที่แบบว่า
เมื่อ มีเคสที่โคม่าเขาก็รีบโทรมาจองเลย
อ๋อ
ก็บอกคุณแม่สั่งไว้เลยเด็ดขาดโดยคุณแม่สั่งไว้เลยว่าต้องให้พี่จิ๊กแต่ง
คิวทองไหมพี่จิ๊ก
คิว <laughs> คิวอันนี้เหรอคะ ก็แทบจะทองอะค่ะก็แทบจะทองอะค่ะต้องตรงกันแล้วก็โอเคเลยทำตรงนี้ได้อะไรพี่ได้ความสุขนะได้ความสุขได้สิ่งที่พี่อยากจะตอบแทนสังคมนะคะแม้กระทั่งจะเป็นสังคมที่พี่อยู่แบบมืดๆพี่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นสังคมที่มันมืดคนอาจจะไม่ได้สนใจในการตายของมนุษย์แต่พี่สนใจการตายของมนุษย์มากเพราะพี่ว่าวันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ควรจะดูดีดูสวยงามแล้วก็ดูอย่าง วันที่เขาอยู่อย่างมีชีวิตดีๆอยู่อะค่ะ